大家好，今天我们要学十个生词、十个句子，跟戏剧节目有关的中文词汇。ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ สิบ คำศัพท์ และประโยค สิบ คำศัพท์ ที่เกี่ยวข้องกับรายการตลก นั่นก็คือ หก ฉากครับอาจารย์นั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวิดีโอกันก่อนนะคะ
มันเหมือนตาเห็นนะ นักเรียนแลกเปลี่ยนวันนี้ไม่ธรรมดาคำว่าแลกเปลี่ยนก็คือเขาเป็นคน
啊，我们来看第一个生词，第一，交换生，交换生อ่ะ交换生เนี่ยแปลว่านักเรียนแลกเปลี่ยน อ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ他是一个交换生他是一个交换生ซึ่งแปลว่าเขาคือนักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นเองค่ะ
Hello hello
第二个生词，惊喜，惊喜，惊喜เนี่ยแปลว่าตกใจแบบดีใจ ค่ะ เราดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ他给了我一个惊喜他给了我一个惊喜ซึ่งแปลว่าเขาทำให้ฉันตกใจแบบดีใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นลมเฮ้ยเป็นลม เฮ้ยเป็นลมเจ๊เป็นลม My friend นะ my friend
第三，晕倒，晕倒，晕倒เนี่ยแปลว่าเป็นลม ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ他太激动了，结果晕倒了。他太激动了，结果晕倒了。ซึ่งแปลว่าเขาตื่นเต้นมากจนเป็นลมเลย
ดีไหม ได้ Sit down please. โอเค No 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 เฮียเฮียเฮียแจ็คสันเธอหยอกครูหลายรอบแล้วนะ
You funny นะ
นี่ตรงนี้นะนี่นะแจ็คสันเธอหยอกครู กิฟมากิฟมาฝากฉันก่อน
第四，开玩笑，开玩笑，开玩笑เนี่ยแปลว่าหยอกเล่นล้อเล่นพูดเล่นนั่นเองค่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ他喜欢跟朋友开玩笑他喜欢跟朋友开玩笑ซึ่งแปลว่าเขาชอบหยอกเล่นกับเพื่อนนั่นเองค่ะ
No Oh my goodness. I'm sorry, Mom. No, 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 no.
第五委屈委屈委屈นะคะ แปลว่า น้อยใจนั่นเอง แต่ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นนะคะ จะแปลเป็นไทยว่า น้อยนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ我不是故意的，你别委屈了。我不是故意的，你别委屈了。ซึ่งแปลว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจ อย่านอยเลยนะ第六喜剧喜剧喜剧เนี่ยแปลว่า ตลก ค่ะ ลองดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ我最喜欢看的节目是喜剧，因为能让我大笑。我最喜欢看的节目是喜剧，因为能让我大笑。ซึ่งแปลว่า รายการที่ฉันชอบดูที่สุดคือรายการตลก เพราะมันทำให้ฉันหัวเราะได้นั่นเอง第七幽默幽默幽默เนี่ยแปลว่า อารมณ์ขัน ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ他很有幽默感，总能逗大家笑。他很有幽默感，总能逗大家笑。ซึ่งแปลว่า เขาเป็นคนมีอารมณ์ขัน ทำให้ทุกคนเนี่ยหัวเราะได้เสมอ第八表演表演表演เนี่ยแปลว่าการแสดง ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ今天的表演非常精彩，大家都鼓掌了。今天的表演非常精彩，大家都鼓掌了。ซึ่งแปลว่า การแสดงในวันนี้ยอดเยี่ยมมากค่ะ ทุกคนเนี่ยตบมือให้第九演员演员演员เนี่ยแปลว่า นักแสดง ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ这位演员演什么角色都很自然ค่ะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่า นักแสดงคนนี้เนี่ย เล่นบทอะไรก็เป็นธรรมชาติมาก อ่ะ เรามาถึง最后一个的生词第十粉丝粉丝粉丝เนี่ยแปลว่าแฟนคลับ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ แจ็คสัน的粉丝非常多，大家都很喜欢他。ซึ่งแปลว่าแจ็คสันเนี่ยมีแฟนคลับมาก ทุกคนเนี่ยชอบเขามากอ่า今天的内容就是这些，你们觉得怎么样呢？ค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ค่ะ ใครที่สนใจเรียนภาษาจีนนะคะ สามารถติดต่อสถาบันมาได้เลยนะคะ我们下次见，拜拜。